มาดมนมันบนะคุณจะเากนะคุณจะนะบ่อยตองคุณเอาคุณสะอาดก่อนมันหนามันกุยนีเดี๋ยวย่องเามังเดี๋ยวาปลุกหนาเดี๋ยวเพื่อนจ่ย่องเผาไปนโอ้ยเออเดเยวคอยได้ยังไงมันถือได้ด้วย เอาทองสก้ายามอยู่แล้วมันโ่แงรมาปั่นแล้วใ่เลยยิ่งเดี๋ยวเอาลงมาเป่า้มันเข่าหลอกมันตัวลุ่มมาเร็วมื่อไหร่จะเยนตรงกลางเนาะมอันโค้วโคนากรโค้หนาอะไรจังคอยอันนั้นมนจะคอยเคาะเคาะอ้มันลุก่อน ไมจัดนะโอ้ยใหญ่ตัวราคาแพงใได้แต่ละอันนอร์วีจ์านปารีมันไม่ต้องให้แบบนั่นเลี <h <h erm> ่ยวนี่ไงเย็นเดี๋ยวเย็นอีกอย่างเนี่ยโอ้โมีอาจารย์ เจ้าหันจะ้องเรื่องแจกงกระป๋าเขาเ้วยเจ้าหันเน้วอยเขาว่าดูกินแม่นบอกอเออจีนอ่ะเอนไ้แะมันหยเออแล้วปันได้ขนาไมใ้น,มนามเชือแบบนี้มันก็นโยบดอกนามเชืดด่อเบอดโล เอาใส่ยังสั่นมางเอาไม่จะเอาหนามมาเดี๋ยวจุ่มปูนแล้วเอาเอาขามาให้เอามือมาให้ก็จุ่มๆเลยคอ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 ยแง่ออกคอยแย่ออกบริเวณสัมผัสเพื่อนเป็นก่อนคอยคอยเออคอยคอยคอยแมนแมนคอยบ่ิหาเด็กมันเขื่อนมันแขนร้ายเอาหนามเอาหนามจะอีกเอาหนามปีกปั่นมมมาพร้ออีกแบบนี้ ถ้าใครสอนเนาะเอาเผือกมาเห็ดแม่พิมเนาะนากรตามแต่มันเบาเดืองนามันนาถเดพ่อบะมังก็ทีมันทัวร์บทัวบผ้าผ้าผ้่สิเป็นหนาแล้วผ้าเอาเอานามใส่เอาใส่อีกพืกเอาเพเพื่สกลางมาเนี่ยใไปสื่อตอนไปสื่อเกี่ยสื่อเกียงนาเนี่ยมแล้วสื่อเกี่ยกเรื่องเงินชาติพิพาทเงินเจากบสื่อบมือก็ทำอะไรได้ไหมตาบะบมือกนม่อีชงนี่ขืดใส่แต่หาตอนห้ามาหานะแทนทีอพุนขนาเนาะ ก่อนมากานแทนที่ว่าเออสินี่นะมักมกันนักเรี๋ยวแอ่งมาเนียนเนียนหัวขอมันเข่ากันให้มันได้ปะนี่ก็้า แต่จริงๆแล้วมันต้องใส่น้ําปูนก่อนเนาะเพื่อให้มันซึมเสื่อมกันเนาะแจ้งอยู่บ่